นี่แหละพี่น้อง พ่อแม่เกษตรกรเฮา
แบบ
เลี้ยงงัวกะนี่แหละ วิธีคนเลี้ยงงัวแบบยั่งยืนนี่แหละ คือผลพลอยได้มันได้ขี้ได้ฝุ่น บ้านเฮาเอิ้นฝุ่นเนาะครับ ลงฮั้วลงสวน ลงไฮ่ลงนานี่ครับ นี่ ชั้นยอดเลยเด้อนี่นะ นี่แหละคือผลพลอยได้จากการเลี้ยงปศุสัตว์งัวควายครับ กะถ้าอยากขายกะบ่พอกันพู้นแหล้ว ลงไปเข้าสวนยาง กระสอบ
กำลังจำหน่ายนี่
ฮะ ตัวนี้จำหน่ายวะ กระสอบละเท่าไหร่จ๊ะ ตัวนี้นะ
50 ค่ะ
นั่น <laughs> คุณของแท้
ของแท้
นี่
แบบ
เกรด A เลยนะ เกรด A ของแท้ แล้วขี้เต็มๆ เลยเด้อนี่นะ นี่แหละ บ่มีแกลบ บ่มีหยังผสมเลย ครับ เนี่ย ป้า ตัวปีหนึ่งเจ้าขายขี้งัวได้หลายหมื่นได้นี่
โอ้ หลายแล้ว
ครับ นี่แหละผลพลอยได้ของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเฮาครับ นอกจากจะได้ลงฮั้วลงสวนเฮาแล้วเนาะ เหลือหั้นก็ขายแบ่งหมู่ขาย นี่แหละคือผลพลอยได้จากการเลี้ยงปศุสัตว์งัวควาย แต่ผลผลิตที่เฮาได้เลี้ยงเฮาก็ได้ซุปีบัดนี้ลูกเพิ่นครับ นั่นคือผลผลิต แต่สิ่งสำคัญพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ต้องมีการจัดการการเลี้ยงอย่างดีเด้อครับเด้อ ถึงแม้จะเลี้ยงแบบธรรมชาติบ้านๆ เฮา อาหารนะครับ คอกโรงเรือนนี่ครับ จะต้องมีซ่อม มีรางน้ำ รางอาหารให้เพิ่นนี่ครับนี่ เพื่อเพิ่นอันนั้น นี่คือการจัดการ จะต้องสะอาดแน่ เพื่อป้องกันโรค บ่ให้เป็นแหล่งหมักหมมของเชื้อโรค เป็นบ่อเกิดของการเกิดโรคระบาดได้ครับ ก็ต้องมีเสบียงอาหารสัตว์ให้เพิ่นกินนำเนี่ย นี่สำคัญนี่แหละ นี่แหละมันสุดยอดอยู่หม่องนี้แหละครับ การเลี้ยงปศุสัตว์ ความยั่งยืนมันจะเกิดกับเฮา อันนี้อันสินค้านี่นะ มีออเดอร์หรือบ่เนี่ย มีเจ้าของหรือบ่นี่นะ ฮะ ไผอยากได้ก็สั่งโลดเด้อครับเด้อ พี่น้องเด้อ ช่วงนี้ แต่ว่าคันช้านี่ก็บ่ทันกันนะ <laughs> เดี๋ยวสินค้าบ่พอ เพียงพอต่อความต้องการของตลาด
รับรองคุณภาพเลย
ของแท้ รับรองใส่แล้วเขียวเหย้าโลดต้นไม้นะ ถ้าใส่หลายก็ตาย <laughs> โอเค โอเค นี่แหละครับ ความยั่งยืนมันจะเกิดกับเฮาก็แบบนี้แหละ ถึงเลี้ยงได้ผลผลิต แต่ละปีก็ได้ จักแม่ของเฮา คอกเฮาเลี้ยงนะ แม่ผลิตลูก
ม่วนบ่คะ
ครับ
เจ็ดตัวค่ะ
นั่นล่ะ เจ็ด เจ็ดหมายความว่าแม่ผลิตลูกจักโต
แม่ผลิตลูกนะ
ครับ
สี่ตัว
นี่ล่ะ สี่โต เฮาปีหนึ่งเฮาได้ลูกสี่โตแหละ ปีหนึ่งน่ะ ขี้ก็ได้ซุมื้อแล้วบัดนี้ขี้ออกนี่ นี่แหละคือความยั่งยืนของเฮาครับ เกษตรกรเฮาเฮ็ดแบบนี้แหละ ความยั่งยืนจะเป็นแบบนี้แหละครับ การเลี้ยงปศุสัตว์ เลี้ยงแบบบ้านๆ แบบธรรมชาติ มีหม่องปล่อย ตามฮั้วตามไฮ่ตรงท่งนาครับ นี่จะเอามาผสมพันธุ์ครับ นี่ ออกลูกมาแล้วจะได้ผลผลิตอีกแหละ <laughs> สุดยอด โอ้ สะอาดสะอ้าน เก็บขี้
สอบละ 50
มีพอกันบ่โลดแล้ว เอาเข้าไปเด้อครับ พี่ๆ ผู้ซอย เขาล็อกนี่ครับ ตัวนี้เพิ่นอยากผสมพันธุ์ เพิ่นเป็นสัตว์นั่นแหละครับ เกี่ยวเข้าเสาในเลยครับ ป้อนเชือกให้แม่บ้านเจ้า ป้อนเชือกให้ก่อน เดี๋ยวเจ้าออกมา เออ แล้วก็เกี่ยวอ้อมเสาไว้ ครับ อ้อมเสาไปเลยครับ อ้อมเสาไปเลย เดี๋ยวเจ้าดึงบ่อยู่ โอเค นี่ครับ เพิ่นแสดงอาการเป็นสัตว์ ลูกเพิ่นจักเดือนละ ช่วงนี้งัวจะให้ลูกห่างแหน่จักหน่อยครับ
7 เดือน
ครับ ปกติก็ 2 เดือน 3 เดือนมันก็จะเริ่มเป็นสัตว์แล้ว แต่หลังๆ มานี่ ตามที่เจอในพื้นที่ครับ งัวนี่จะให้ลูก จะแสดงอาการเป็นสัตว์ กลับสัตว์มาช้าครับ หลังจากที่คลอดลูก กะผลพวงจากหนึ่ง สิ่งแวดล้อมต่างๆ นะครับ บ่ว่าจะเป็นอากาศ อาหาร แล้วก็โรคนะครับ เป็นปัจจัยในการเฮ็ดให้การกลับสัตว์ ความสมบูรณ์เพศของสัตว์ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตัวสัตว์นำเด้อครับเด้อ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเฮา โอเค เมื่อเพิ่นเป็นสัตว์แล้ว เฮาจะผสมครับ จะเลือกใช้วิธีการทางผสมเทียม ทางเทคโนโลยีชีวภาพ หรือจะใช้วิธีทางธรรมชาติ ก็คือจะใช้พ่อพันธุ์ แต่ปัญหามันก็ จะใช้พ่อพันธุ์นี่ ปัญหาก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับโรคติดต่อทางระบบสืบพันธุ์ เฮาก็เป็นปัญหาแน่ครับ แต่อยากให้ปลอดภัยที่สุดก็คือต้องเฮ็ดวิธีการผสมเทียมครับ ปลอดจากโรค แล้วก็เฮาต้องเลือกใช้น้ำเชื้อที่มาตรฐานครับ หมายความว่าน้ำเชื้อที่รับรองมาตรฐานจากกรมปศุสัตว์ครับ คือปลอดจากเชื้อโรค โอเค สำคัญที่สุดครับ โรคติดต่อทางระบบสืบพันธุ์ สุดยอด เดี๋ยวผสมเทียมให้ครับ